พระภิกษุรูปเดียวที่มีตาลปัตรเป็นรูปเสือ หลวงพ่อเสือวัดไผ่สามกอ คนบ้าโดนคุณไสย ช่วยให้หายได้ไม่เกิน7 วัน หากกล่าวถึงหลวงพ่อเสือวัดไผ่สามกอ ท่านเป็นสุดยอดเกจิแห่งเมืองแปดริ้ว ผู้มีฌานสมาบัติขั้นสูง มีพุทธาคมเข้มขลัง แก่กล้า โด่งดังมากในเรื่องของน้ำมนต์ ผ้ายัน เสื้อยัน สมัยท่านมีชีวิตอยู่ ละแวกนั้น และพื้นที่เขตจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดชลบุรี หากมีพิธีปลุกเสกใดๆ ผู้คนมักจะนิมนต์ท่านเข้าร่วมเสมอ สมัยก่อนใครที่เป็นบ้าเป็นบอ ถูกคุณไสย หรือโดนกระทำใดๆก็ตาม ที่ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิด นำมาล่ามไว้ที่วัดไผ่สามกอ 3 วัน 7 วัน หายเป็นปลิดทิ้ง วัตถุมงคลของท่าน เด่นด้านมหาอุด คงกระพันชาตรีเป็นอย่างมาก ท่านเป็นเกจิอาจารย์ยุคเดียวกับหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว หลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา หลวงพ่อคง วัดชำปางาม ร่วมพิธีปลุกเสกเดียวกันเสมอๆ พุทธาคมแก่กล้าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย และท่านยังเป็นพระภิกษุรูปเดียวที่สมัยนั้น มีตาลปัตรเป็นรูปเสือ หลวงพ่อเสือเกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2405 ที่จังหวัดชลบุรี โยมบิดาชื่อนายแสวง โยมมารดาชื่อนางลำเจียก ด้วยบารมีที่สร้างมาแต่อดีตชาติ ทำให้หลวงพ่อเกิดรู้สึกเบื่อหน่าย ในความเป็นอยู่ของชีวิตประจำวันตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อได้มีโอกาสติดตามพ่อแม่ไปวัดตอน 5-6 ขวบ และได้ฝึกทำสมาธิ จึงได้รับรู้ความสงบ อันเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิ ตอนเมื่ออายุ 16 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดหลวง จังหวัดชลบุรี และได้ติดตามพระอุปัชฌาย์ออกธุดงค์ หลังจากนั้น 7 วัน ท่านจึงแยกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆตามลำพัง ในปีต่อมาหลวงพ่อได้ไปธุดงค์ที่จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์ที่นั่นได้แนะนำให้เดินทางไปที่พม่า ซึ่งเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยคัมภีร์ทางพุทธศาสนา ท่านจึงเริ่มออกเดินทางผ่านอุดรธานี ไปจนถึงพม่า อาศัยพักอยู่ที่วัดโชติการาม โดยมีพระอาจารย์โชติกธรรมจริยะ คอยแนะนำและให้ความสะดวกตลอดเวลา 6 เดือน เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านก็ธุดงค์กลับไปที่พม่าอีกครั้งหนึ่ง โดยพักอยู่ที่วัดสันขยองวิหารถึง 2 ปี ณ ที่นี้ หลวงพ่อได้พบกับท่านเลดี้สยาดอ มหาเถระ ปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผู้คอยแนะนำแนวทางการปฏิบัติธรรม การศึกษาพระไตรปิฎก หลังจากนั้น หลวงพ่อยังได้เดินทางไปที่ลังกา ได้พบและศึกษา กับท่านญาณโปนิกมหาเถระ ในมัชฌิมวัย หลังจากท่านกลับจากลังกาแล้ว หลวงพ่อได้พักปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเชียงดาว3 ปีเศษ ต่อจากนั้นมาได้พักอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาบนดอยปุย สอนธรรมะ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวเขา เป็นเวลาถึง9 ปี จึงเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดที่ชลบุรี โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้าน ทั้งการให้ธรรมะและช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งขณะนั้น ท่านอายุได้ 45 ปี มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในแถบจังหวัดชลบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมามีชาวบ้านตำบล11 ศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ร่วมใจกันสร้างกุฏิเล็กๆและนิมนต์ให้ท่านมาอาศัยอยู่ จนในที่สุดสร้างเป็นวัดขึ้น ให้ชื่อว่าวัดไผ่สามกอ ตามสัญลักษณ์ที่มีต้นไผ่เหลืองที่ขึ้นอยู่3 กอ หน้ากุฏิของท่าน ที่ชาวบ้านปลูกถวายนั่นเอง มีเรื่องเล่าว่า หลวงพ่อไม่เคยส่งน้ำเลย แต่ทุกวันเวลาท่านอยู่ในห้อง ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงจะได้ยินเหมือนเสียงน้ำไหลจากฝักบัวและร่างกายของหลวงพ่อก็เปียกเอง ยังมีกลิ่นหอมเหมือนดอกลำเจียก เมื่อถึงวันเกิดของท่าน ผู้คนจะหลั่งไหลมาส่งน้ำท่าน เวลาท่านเดินลงมาจากกุฏิ ฝนจะตกลงมาพอดีทุกครั้ง ท่านจึงได้รับฉายาว่า พระวิรุณหผล ก่อนมรณภาพหลวงพ่อรู้ล่วงหน้า ท่านจึงได้เตรียมตัวพร้อม โดยเรียกลูกศิษย์ลูกหามาถ่ายรูปของท่านไว้ ให้ทำความสะอาดศาลาและเรียกมาประชุมฟังธรรม หลังจากนั้นท่านก็เริ่มป่วย มีไข้ทวีขึ้นทั้งวันทั้งคืน เมื่อถึงวันโกนท่านก็ลุกขึ้นจากที่นอน สั่งให้ช่วยกันปลงผม ซึ่งชาวบ้านก็พูดว่าเป็นคนไข้เขาห้ามตัดผม แต่ท่านก็พูดให้คติว่า คนเราถ้าถึงเวลาตายแล้วถึงจะปล่อยให้ผมยาวเพียงไหน ชีวิตก็ยาวต่อไปไม่ได้ ก่อนมรณภาพ4 วัน หลวงพ่อได้สั่งว่า ท่านจะทำสมาธิ เจริญวิปัสสนาอยู่ในห้อง4 วัน ห้ามไม่ให้ใครมารบกวน ครั้นครบ4 วันตามที่ท่านสั่งแล้ว ลูกศิษย์คือหลวงตาเผยได้เคาะประตูห้อง เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบ ลูกศิษย์จึงเข้าไปดู พบว่าหลวงพ่อครองผ้าไตรจีวรครบถ้วนเหมือนเวลาที่มีพิธีกรรมทางศาสนา มีตาลปัตรตั้งไว้ด้านขวา มีข้อความเขียนไว้ที่ผ้าสังฆาติว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ท่านนอนตะแคงขวาเหมือนหลับ สีหน้าสงบปราศจากความเศร้าหมอง ทุกคนก็ทราบทันทีว่า ท่านได้มรณภาพแล้ว วันนั้นตรงกับวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2498 รวมสิริอายุ 77 พรรษา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ บางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล